สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสำหรับในส่วนของเนื้อหาข่าวสารนี้นะครับแอดมินก็นำมาฝากคุณผู้ชมอัปเดตเช่นเคยนะครับตามความคืบหน้าเช็คแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นี้ชาวนาจะได้รับเงินสองเด้งนะครับโดยที่เป็นเงินส่วนต่างข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกแล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุด สองหมื่น บาทซึ่งจะโอนเป็นรอบแรกครับ สำหรับข้อมูลนี้นะครับขอบคุณจากฐานเศรษฐกิจนะครับเริ่ม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้สองเด้งจุลินช่วยชาวนา สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศพาณิชย์เกษตรธกสจ่ายส่วนต่างพร้อมเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทช่วยเหลือชาวนา สำหรับ ชาวนานะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่าลืมนะครับเช็คที่เว็บไซต์ chong kho dot inbaac dot com นะครับตรวจสอบสถานะการโอนเงินนะครับตรวจสอบในส่วนของ เงินนะครับซึ่งจะเป็นสถานะปัจจุบันก็จะเป็นปี หกห้าทับหกหก สำหรับสองโครงการนี้นะครับก็คือโครงการประกันรายได้ส่วนต่างข้าวปี หกห้าทับหกหก แล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งมันจะอัปเดตนะครับเป็นปีปัจจุบันในเว็บไซต์นะครับที่เราเคยเช็คก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปสิบสามหลักแล้วก็กดตรวจสอบมันจะอัปเดตขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ายังไม่อัปเดตนะครับก็รอระบบทยอยอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวมีอัปเดตขึ้นมาแน่นอนตอนนี้ธกสน่าจะมีการรันระบบจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอาจจะมีการตรวจสอบชื่อตรวจสอบอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเขาก็จะทยอยอัปเดตให้นั่นเองครับ สำหรับข้อมูลนี้นะครับดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ กรรมาธิการต่างประเทศและอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นวันของชาวนาแล้วนะครับซึ่งเริ่มจ่ายเงิน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า เป็นเงินเยียวยาชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าเป็นในส่วนของเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินนั้นนะครับ โดยการที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเสนอผ่านมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินซึ่งก็มีในส่วนของทาง กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในได้เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงส่วนต่างแล้วนะครับตั้งแต่ การแจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่สิบห้านะครับจนถึงช่วงของวันที่สิบแปด พฤศจิกายนหกห้าซึ่งทั้งหมดก็มีทั้งหมดหกงวดนั่นเองนะครับทีนี้ทางธกสก็จะดำเนินการจ่ายเงินเข้ากับบัญชีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาทั้งเงินส่วนต่างข้าวแล้วก็ค่าเงินบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองซึ่งไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็ได้ ไม่เกินยี่สิบไร่รับสูงสุดก็ สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของโครงการเหล่านี้นะครับก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือนนั่นเองครับ สำหรับทาง รองนายกรัฐมนตรีนะครับนายจุรินทร์พร้อมพาเกษตรกรเดินหน้าโครงการประกันรายได้ปีที่สี่หลังประสบความสำเร็จมาแล้วสามปีครับและนี่คือผลของการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ทำไว้ทำได้ไวทำได้จริงและทำได้จนมาถึงปีที่สี่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของประกันรายได้ข้าวนะครับทีนี้นะครับ สำหรับในส่วนของการอนุมัตินะครับได้เดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สี่และด้วยราคาเกณฑ์กลางแต่ละช่วงได้ประชุมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ต้องรอการจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงการคลังดังนั้นจะต้องเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมก็ดำเนินการโอนย้อนหลังให้ทั้งหมดนะครับโดยจะกำหนดราคาส่วนต่างที่จะต้องจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวย้อนหลังไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมหกห้าซึ่งจ่ายเป็นงวดแรกและพิจารณางวดถัดไปที่จะจ่ายทุกเจ็ดวันนะครับรวมจ่ายทั้งสิ้นเนี่ยนะครับทั้งหมดสามสิบสามงวดจนจบโครงการนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของนโยบายทางรัฐที่มีการดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับดร.มัลลิกากล่าวด้วยว่าสำหรับค่าช่วยไถหว่านหรือโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกไร่ละ หนึ่งพัน บาทกำหนดไม่เกินรายละสอง ยี่สิบไร่นะครับหรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั้นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรงครับและคาดว่าการจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้และเงินการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะครับก็คือค่าเก็บเกี่ยวข้าวค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวนี้นะครับก็จะมีการเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนั่นเองนะครับซึ่งเกษตรกรก็จะได้ทั้งหมดสองเด้งเลยนะครับสำหรับในส่วนของเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินส่วนต่างข้าวด้วยนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก หรือปีที่สี่นั่นเองครับทั้งนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าจึงขอให้พี่น้องเกษตรกรตรวจสอบชื่อบัญชีธกสให้ตรงกับชื่อที่ขึ้นทะเบียน เกษตรกรนะคะเรามีประสบการณ์มาแล้วสามปีแล้วค่ะ พี่น้องยังติดขัดอะไรให้เข้าไปที่ธกสพื้นที่ได้เลยนะครับอันนี้เขาก็มีในส่วน ของการชี้แจงนะครับจากดร.มาริกาสสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเนื้อข่าวรายละเอียดนะครับก็ยืนยันว่าได้รับสองเด้งแน่นอนนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนานะครับซึ่งก็เป็นเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเงินส่วนต่างข้าวที่กรมการค้าภายในนะครับประกาศออกมาทั้งหมดหกงวดนะครับโดยที่ แจ้งเก็บเกี่ยววันไหนจัดอยู่ที่งวดที่เท่าไหร่แล้วก็ ข้าวชนิดไหนที่ได้ประกันรายได้ส่วนต่างข้าวข้าวชนิดไหนที่ไม่ได้นะครับแอดมินก็เคยลงคลิปเอาไว้แล้วนะครับคลิปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับลองไปค้นหาดูในช่องนะครับหรือว่าเดี๋ยวเม้นไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ก็กดเข้าไปอ่านเข้าไปฟังดูนะครับว่า ข้าวแต่ละชนิดนะครับแต่ละงวดนั้น ท่านจัดอยู่ที่งวดที่เท่าไหร่นะครับในจากการแจ้งเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็ท่านได้หรือไม่ได้ส่วนต่างนะครับเข้าไปฟังรายละเอียดได้เลยนะครับแอดมินลงคลิปไว้สิบหก นาทีกว่าๆนะครับก็อธิบายไว้ชัดเจนนะครับสามารถที่จะไปดูได้นะครับจะได้เข้าใจว่าท่านได้หรือไม่ได้แล้วก็ตนเองเนี่ยแจ้งเก็บเกี่ยววันไหนชนิดข้าวอะไรจะได้จัด ตนเองเข้าอยู่ที่งวดได้ถูกนะครับเพราะว่าเขาจัดเอาไว้ หนึ่งถึงหก งวดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวนั่นเองครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของการโอนเงินเบื้องต้นเนี่ยนะครับโอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะครับโดยที่เขาบอกว่าโอนสองเด้งเลยก็คือค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวนะครับก็คือตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกนะครับเริ่มนะครับใช้คำว่าเริ่ม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นั่นหมายความว่าน่าจะมีการดำเนินการโอนเงินอีกหลายวันนะครับจนกว่าจะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรจนหมดเพราะฉะนั้นนะครับน่าจะมีในส่วนของตารางการโอนเงินแต่ละจังหวัดอำเภอตำบลภูมิภาคนะครับเดี๋ยวแอดมินมีข้อมูลเรื่องนี้โดยละเอียดถ้าเกิดว่ามีการประกาศจากธกสแหล่งไหนนะครับที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินเป็นภูมิภาคเป็นจังหวัดอำเภอตำบล ได้ครบถ้วนเนี่ยนะครับแอดมินจะรีบนำมาแจ้งข่าวนะครับนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบทันทีเกี่ยวกับเรื่องของตารางการโอนเงินแบบเจาะลึกลงไปอีกนะครับท่านจะได้รู้ว่าท่านจะได้เงินเมื่อไหร่นั่นเองครับ สำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ตรงแม่นยำตรงไปตรงมาและอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบความคืบหน้าตลอดเวลาครับสวัสดีครับ